ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพามาทำ คั่วจี้กุ่งทรงเครื่องกันนะครับ เครื่องปรุงก็มีข่าตะไคร้หอมกระเทียมนะครับพริกแห้งใบมะกรูดนะครับ นำมาตำมันรวมกันนะครับเพราะมันเรียกๆแล้วๆนะครับ แล้วก็มีจี้กุ่งนะครับ หรือว่าจิ้งหรีดเรานำมาไซส์เด็ดปีก ไซส์ขี้ออกนะครับ ตรงคอแล้วก็ตรงหาง ทำความสะอาดล้างน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ตั้งหม้อน้ำมันนะครับ เอาจี้กุ่งลงไปก่อนนะครับ ดูว่าน้ำมันฮ้อนบ่ฮ้อนก็หย่อนลงไปสักหนึ่งตัวก่อนครับ แล้วตามด้วยที่เหลือลงไป ทอดหรือคั่วนะครับ ใช้ไฟอ่อนปานกลางนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ อ้านมันจะไหม้นะครับ คั่วไปเรื่อยๆครับจนจี้กุ่งของเรา กรอบนะครับเราจะฮู้ได้ได้ว่าจี้กุ่งเรากรอบบ่กรอบนะครับ คือตักลองมาจิ้มดูครับ เมื่อจี้กุ่งที่เราคั่วแล้วกรอบสุกหมดเรียบร้อยครับเราเอานำเครื่องที่เราตำล่าไว้นะครับ ลงไปผัดนะครับคั่วให้หอมๆครับ แล้วเราก็เอาจี้กุ่งที่เราคั่วล่าไว้นะครับ ลงไปคลุกศูนย์ๆกันครับ เพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว ชูรสรสดีครับ ชอบเค็มก็เติมน้ำปลาลงไปแหมสักหน่อยครับ คนไปคนมาครับ เป็นอันเสร็จครับ เมนูคั่วจี้กุ่ง ตักใส่จานครับ เมนูนี้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับลำขนาดครับคั่วจี้กุ่งทรงเครื่อง